สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทท่านวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจาก FC อ่าเมืองบุรีรัมย์นะครับนะมาให้เกียรติเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ศึกษาดูงานแนวเกษตรผสมผสานนะครับ นั่นก็คือ <coughs> ท่านเอ่ออดีตรองผู้อำนวยการนะสุคนแสนมณีนะครับนะอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ และก็คณะคุณครูนะครับนะอีกสามท่านนะครับนะให้เกียรติมาเยี่ยมชมอ่าแล้วก็ศึกษาดูงานนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ของเราวันนี้นะครับนะก็นะท่านบอกว่า <coughs> เคยดูในคลิปวิดีโอนะครับนะทางช่อง YouTube นะครับนะไม่ว่าจะเป็นของคุณครูประกรณ์นะครับนะช่อง YouTube นะเกษตร อีสานยุคใหม่นะครับนะแล้วก็ช่องอาศูนย์เรียนรู้บ้านอามุยนะครับนะดูแล้วท่านบอกว่ายังไม่สะใจนะครับนะก็อยากจะขออนุญาตมาเยี่ยมชมนะครับนะของจริงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ พอท่านมาดูแล้วก็มีความเขาเรียกว่านะครับนะสมอ่ากับคำอ่าที่เล่าไปในคลิปวิดีโอแต่ละตอนแต่ละท่านนะแต่ละช่องนะครับนะว่านี่คือคนที่พูดจริงทำจริงนะครับนะแล้วก็ให้ความรู้จริง ๆ นะครับ วันนี้ท่านก็อ่ามีความยินดีนะครับนะมีได้ความรู้ไปมากมายขอขอบคุณอ่าท่านอดีตรองผู้อำนวยการสุคนแสนมณีอีกครั้งนะครับ แล้วก็คุณครูอ่าที่มาศึกษาดูงานด้วยกันในวันนี้นะครับนะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับนะไปดูบรรยากาศรวมๆนะครับที่อ่าท่านคณะอ่ารองผู้อำนวยการสุคนนะครับ แล้วก็คุณครูนะครับนะได้มาเยี่ยมชมนะครับ ไปชมกันเลยครับผม
เอาแบบ
ไอ้เลขานุการกินีทำไมไม่จดวะ
ของแบบใหม่ๆนะ ไม่ไม่ไม่ใช่เอาแบบของไอ้
คุณครูคนนี้ชื่ออะไร
คุณครูรุ่งนภาศรีสันติธรอ๋อ
สายพันธุ์โบราณเกินไปนะ เราก็คัดเลือกมาแต่
นางสาวนี่หว่าพวกนี้
ถ้าเราปลูกไม่ดูแลเขาตั้งแต่วันปลูก
ไงเมื่อคืนนี้น่าจะซื้อมาแจก ไหนกลับไปไม่กลับ
เดือนปลูกไปถึงไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสามปี
กลับไปฝากไปคืนใช่ไหม
เขาจะมีโคนต้นใหญ่
ลุงนภานามสกุลอะไรนะ
ๆ มันจะสมบูรณ์แบบ
ศรีสันติธร
ถ้าเราไม่ได้ดูแล
สีอะไร
ศรีสันติธร
เขามาจากตอนนั้น เห็นไหมต้นเล็กๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ไม่ได้เรื่อง
แน่ เอา
นะนี่นี่มะพร้าวตรงนี้เห็น
จะเอารูปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกัน
ผมก็ปลูกจริง ๆ ตอนตอนปลูกยาง ทีนี้เดี๋ยวนี้มีน้ำอีกอย่างหนึ่งบางคนเขาว่าเฮ้ยทำไมทำได้คนเดียว
ทำไปเรื่อยๆเนาะ
ผมบอกเลย ผมบอกเลยว่าหนึ่งเดือนมีสามสิบวันมีสามสิบเอ็ดวัน เราปลูกวันละสองต้น วันละต้น ทุกวันเดือนหนึ่งมันได้กี่ต้น
สามสิบ
อันนี้ง่ายๆนะ
วันละต้นก็สามสิบถ้าวันละสองต้นก็หกสิบ
ใช่ ง่ายไหม
ถ้าวันละสามต้นเหรอคะ
ครับ
ทำไป
ร้อย
เราไม่ต้องแค่ต้นเดียว
เรื่อย
เราไม่ต้องไปปลูกทั้งวันนะ
ๆใช่ ทำไปเรื่อย
อ่านี่แหละนี่แหละเราเราให้ความคิดอย่างดีเลยอะเนี่ยแบบนี้นะ
ๆต้องให้ให้ข้อคิดเขา
อืม
อย่าอย่าไปปลูกเดือนสองเดือนสามเดือนต้นหนึ่งอันนั้นไม่ใช่แล้ว
แบบนี้แหละ
มันจะได้ค่ำไปอย่างมีคุณค่าแต่ละวัน
ครับ บางคนเขาว่าเอ๊ะผมอายุเยอะแล้วทำไมไม่แก่นี่แหละ
หายายหมวยไม่เจอจักทีเลย
สาเหตุผมอยู่แบบนี้แหละ
ใช่ทำอย่างนี้แหละมัน
อยู่ไหนวะ
ครับสบายครับ
มีความสุข
แอนแอ
อยากกินอะไร
มีความสุข
นแอนเซ็ตเราว่าอะไรหมวยหมวย
อยากกินกบ กินได้กินผักก็กินได้ ของทุกอย่างเราสร้างมากับมือเราได้ ไม่ใช่ว่าเอาไปโยนทิ้งไว้ มันไม่ขึ้นหรอกมันไม่ได้หรอก
ก็คุณครูดูคุณพ่ออายุหกสิบสี่หกสิบห้าแล้วไป
เขา
อืม
แล้วแล้ว
ว่า
ผมยังไม่งอกเลย
แล้วคุณลูกอะอายุเท่าไหร่
ภาษาไทย
ภาษาไทย
สี่สอง
ของผมสี่สิบสองเมื่อสิบสี่กุมภาที่ผ่านมานั่นแหละ
อ๋อ สี่สิบสอง ภาษาไทย
ครับ
ผมแต่งงานนานแล้วตั้งแต่ปี
นี่ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
พศ อายุยี่สิบทิ้งเลย เขาปลูกสายพันธุ์ใหม่เลย
อืม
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 ต่อเลย เนี่ยพวกนี้
อ่ะน้องแอนเซ็นชื่อเป็นเกียรติให้น้องหน่อย
มันเก่งเก่งมากเลย เขาเก่งยอมรับว่าเขาเก่งมากเลยโอเค
เขียนอะไรวะอ่านไม่ออก
อีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ทำงานทั้งวันนะ
เขียนไปเถอะนะ คุณเขียนของคุณให้อ่านออกก็แล้วกัน
สบายเลย
เราเขียนชื่อเราเฉยๆเนาะเขียนชื่อเฉยๆใช่
อ่า
มากับคณะให้
ไหม
แล้วคุณจะเพิ่มอะไรคุณก็เขียนไป
คุณ ให้ให้
เออเขียนแค่
ให้ให้ให้
ให้ท่านรองเป็น
ลงชื่อ
ท่านลอง
อ่ะเขียนให้แล้วแต่เซ็นชื่อเฉย
คนเดียวเลยเป็นคนเขียน
เซ็นชื่อโอ
เราก็เป็นคณะมาร่วม
ๆเซ็นชื่อให้น้องหน่อย
อ่าเซ็นชื่อให้เป็นที่ระทึก
ก็ได้รู้ว่ามาแท้ๆของแท้ไม่ได้มาว่า
ของแท้ของแท้ มาก็โดนบรรยากาศ
ดีๆเลย
โอ้ยสุดยอดเลยแหละ
มาเจอบรรยากาศ
สี่ปีเองนะแอนเนี่ยสี่ปีนะแอนนะ
เออ
เรายังไม่ตายหรอกเราว่า
เออ
ไม่ตายไงอ๋อเรื่องอะไรจะตายเนาะ
เอาไม่ให้ลูกหน่อยเนาะ
เมื่อเช้า
ทำไว้ให้ตัวเองนั่นแหละ
ผมต้อง จบกันหรอว่าเจ้าตัวเงินตัวทอง
อ่ะ
อะไรขานุการกินีเซ็นเซ็น
อืม
อ่า
ฉลาดฉลาด
เมื่อเช้าเจ็ด
อันนี้บ้าน
ฉลาด
เจ็ดสิบเอ็ดปีอะครับเมื่อเช้า
ครูแอน
เหรอ
บอกเพิ่งเริ่มทำอยาก
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
กดเลยกดเลยกดเลย
เริ่มทำเนอะ
มันจะหนาว
เออกำลังเขียว
ก็บอกว่า
เออฉันเห็น
คน
น้องเอฉันเห็นเธอทำตั้งแต่เธอ
มันมันไม่มันไม่สายผมว่า
อันนี้หน้าบ้าน
ไอ้ที่ตั้งแต่เธอเอาไอ้กระเบื้องมาปักปักปัก
ยอด
แล้วข้างหลัง
ปักปักนะ
อ่ะ
มันก็จะเป็น
ครับ
ครูแอนบอกว่าอ่าตอนนี้หน่อย
ในในยูทูบนะ
ครับ
เอาน้องเอาไหนนะ
กดเลยเออติ๊กติ๊กติ๊กเลย
อืม ได้มีโอกาสมาศึกษาทางนั้นแหล้วแล้วก็เพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ดีแล้วดีแล้วครับขอบคุณมากเลย
ศึกษาแล้วเอาไปทำด้วยนะครับ
อ่าน้องเอต้องติดตามได้
ครับ
อ่ามาดูแล้ว
คือมามาดูแลอยากให้ไปทำอะครับอยากให้ไปทำตาม
สังเกตดูนะพื้นที่ของผมนะพื้นน้ำกับพื้นดิน
อยู่
เท่ากันไหม
พอๆกัน
พอกันไหม
อืม
อันไหนเยอะกว่า ถ้ามีแต่พื้นดินน้ำน้อย
มาแล้ว
ก็ไปไม่รอด
ไม่เป็นไรอันนี้ผมน้ำมาตลอด ถ้าไม่มาอย่างนั้น ผมก็จะเอาน้ำจากสระบาดาลผม
โอ้ย
ดันออกมา
สุดยอด สุดยอด แป๊บเดียวเอง
เอาน้ำไม่มีปัญหาเลย
ทำแป๊บเดียวได้แล้ว
ครับพี่เอาพันธุ์จากที่ไหน
ผมสามเข็มแล้ว
ในบ้านเรานี่แหละ
ไม่จำเป็นต้องไปเอาบ้าน
อันนี้มีแต่คน
อันนี้ก็
แถวหรอก
สามสี่เข็ม
สาม
ครับนั่นเลยครับ
อันนี้ก็สามเหมือนกัน
มีแต่คนสามสี่เข็ม
ใช่
นี่คือ
แต่ไอ้ที่ไอ้ที่พูดนี่คือ
อันนี้มันถั่วอะไร
แปลงราช
กลัวท่านกลัวเรา เราไม่กลัวท่านหรอก
ตอนนี้จะเป็นอ่าพืชคลุมครับ
อ๋อ
พืชคลุม
นี่ขอแนวหน่อยได้ไหม
อาหาร
อันนี้มะแวงใช่ไหมคะ
อาหาร
ใช่ครับใช่
ไก่อาหารปลาอาหาร
นี่เอาพันธุ์ไปเลี้ยงเลย
กบกินได้
ขอพันหน่อยเด้อ
ได้ไหม
อ่า
ขอพันธุ์ไปเลี้ยง
เอ้ย
ได้ครับได้
ให้น้าหน่อยเด้อ
ครับได้ครับ
นี่มะพร้าวที่ผมว่า
น้าไม่จุดกัดแหนแดงรู้ไหม
เนี่ย
ว้า
สบสนว่ามันเป็นบักไข่ผำหรืออะไรอืม
นี่มะพร้าวที่ผมว่าปลูกทิ้งๆ ปีนี้เอาได้นะ
อืม
มาเห็นตัวเป็นๆนี่เลยเว้ยแหนแดง
แต่ว่าหน้านี้เขาจะไม่ค่อยสวย
ตรงนี้ปลา
ไม่เป็นไร
เขาเขาเลี้ยงเพื่ออะไร
ให้อาหารปลาครับ
เป็นปุ๋ยเลยล่ะ
เป็นเป็นปุ๋ยด้วยอาหารปลาด้วย
อันนี้ก็ของเราใช่ไหม
ดูเอา
นี่ของเราไหม
ไม่ไม่ครับไม่
เนี่ยดูเอา
อ๋อนี่แหล่งน้ำอยู่นี่นี่
ปลาดุกปลาดุก
ครับ
ปลาดุกปลาหมอปลาตะเพียน
อันนี้บอก
อันนี้ขุดเอง
เออพี่
ปลานิลอยู่ใน
ใช่ไหม
อันนี้อ๋อ
นี้แหละ
ก็คือปลากินพืชใช่ไหม
เลี้ยงรวมใช่ไหม
อ่าทั้งพืชทั้งกินเนื้อแล้วแต่ว่าเวลามันได้อาหารกินกันได้เฉพาะไอ้พวก
อ๋อ
FC มาชมอย่างนี้แหละ
อืม
อ่ามันได้กินนอกนั้น
มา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 
ข้าวข้าวผมไม่ได้เกี่ยวเอานะ
เออผมผมได้ยินน้องเอพูดอยู่
อ่าไม่ได้เกี่ยวเอาผมให้ปลากินเลย
มันจะได้กินของดีตอนแขกมานี่แหละวะ
ใช่
ผมอ่า
ปลูกแล้วให้ปลา
อ่าคือ
อันนี้เราซื้อข้าวแผ่นเท่าไหร่
ครับ
คืออย่างนี้ครับ
หนู
ผมก็ไม่ได้ดูถูกต้นข้าวเนาะ
แผ่นห้าบาทบ้างสิบบาทบ้าง
ครับต้นข้าวก็เลี้ยงเรา
แผ่นเก่าไงใช้แผ่น
ดูยัง
มา
เก่า
ไงว่าจะให้เขาห้าได้ให้เขาสิบ
เราเอาข้าวเลี้ยง
ก็แล้วแต่ราคาไม่ไม่ถึงว่าถ้าคนพูดยากก็เราก็คือถ้าเกินสิบ
อ่าคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราเกี่ยว
เอ้ยวันนั้นไอ้ลัง
บาทเราก็ไม่เอาอะ
ข้าว
ไม่เอา
มันลื้อเอา
ไปแล้ว
ใช่ครับ
มันก็เสียบ้าง
เสียดายไหมไอ้ลังมัน
ฮะ
อยู่
ลื้อที่มันเอากระเบื้องไปไหนไม่รู้
มันจะได้กินต่อปุ๋ย ถ้าผมเอา
ครับ
ไอ้ลังไอ้ลัง
ให้ปลากินอย่างนี้
คือ
ไอ้ลัง
เออเออเสียลัง
ถ้า
มันก็ไม่ได้ดูถูกต้นข้าวแต่
น้องเจลังไง
คือ
เราจับปลาขาย
คือเอาอะไม่เกินไม่เกินสิบบาทอะ
โอเคแล้ว
แค่นั้นแหละ
เอาไม่เกินเนาะ
ครับ
แล้วอาหาร
เรา
ผมถ้าให้ห้า
เรา
คุย
บาทแค่นั้นแหละ
ไม่ห้อยเท่าไหร่แต่มันก็ดีนะ
เราก็คุยกันเอาก็คือพูดถึงว่าถ้า
กระเบื้องเก่าใช่ไหม
ขายบ้าง
ใช่ครับถ้า
อ่าครับ
เออ
ถ้าคุยกันยากเราก็
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาแค่นั้นเองอยู่
พี่
เขาขายเท่าไหร่
ก็ไม่เกินสิบบาทครับอยู่
ก็วันนั้นไอ้ลังมันลื้ออะเรา
กินเนื้อ
แต่ผมเชื่อ
ไม่รู้อะมันลื้อ
กินอะไรเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียดายอยู่เนาะ
แตกกัน
พี่ดัน
แต่
ดันมาก่อน อันนี้พี่
แต่หลายคนที่มาดูตรงนี้แล้ว ผมมองว่าราคามันเริ่มมีราคา
ปีปีที่แล้วยาวเลย ยาวเลย
เออ
ปีนี้อะไรอ่ะ
ถ้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพง
ตอนนี้รื้อรื้อหลังคาเก่าก็ไม่ทิ้งแล้ว
ปีนี้จับปลาขายช่วงหน้าแล้ง
ใช่ครับก็
ก็ได้ขาย
เอามาใช้ประโยชน์ได้
ก็คือว่าพอคนมาดูตรงนี้เยอะปุ๊บเขาก็มองเห็นประโยชน์แล้วเขาก็
ร้อน
เอามามันเอามาทำประโยชน์
อ่าทีนี้
เขาก็
ได้
บางทีเขาก็คนคนที่เขาไม่ทำนี้เขาก็จะเริ่มมีราคาเขาก็เขาก็จะขึ้นราคาอะไรเงี้ยนะ
ศึกษากับลูก ทำ ก็เลย
แต่ว่าก็
เอารถ
เอ่อไม่เกินสิบบาทนั่นแหละ อยู่ เพราะว่าถ้าเราซื้อเกินกว่านั้นก็เหมือนเป็นการลงทุนที่สูงมาก เราเราไม่ต้องขนาดนั้นผมว่าเงี้ยอยู่
เขาอันนี้ขุดเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้ก็คือบ่อแรกแหละที่ที่เราลงทุนขุด
อันนี้ลึกไปขุดไปลึก
อ่าลึกไปประมาณสองเมตรห้าสิบ
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ในนี่น่ะ
ครับ
กบด้วยไหมคะ
ตรงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นธนาคารน้ำด้านล่าง เป็นบ่อแรกที่ที่เราเริ่มทำอะครับ
ไฟไฟ
เป็นบ่อแรกที่เราเริ่มทำก็เราลงทุนไปประมาณหมื่นสาม
ไหลลงไปมันก็
แต่ว่าแบ่ง
เราขุด อ่าเดิมทีก็กว้างแค่สามเมตรอะแหละ แต่ทีนี้มันมันมันก็เป็นเหมือนดินทรายเนาะ
ก็รองรับน้ำ
มันเป็นดินรวดบนทรายมันก็เริ่มอ่าพังทลายมาก็
สูบน้ำ
ตอนนี้เหลือไม่ลึกแล้วครับ ประมาณเท่าเท่าคอยอะ
ฮะ
เม็ดกว่า
ลูก ครับเมตรกว่าลูกชายเล่นได้
เลี้ยงเลี้ยงแต่ปลา
อืม
มีลึกสามเท่าไหร่นะ
ครับ
เมตรกว่า
ตอนแรกอะลึกสามประมาณสามเมตรเลยครับ
จากจาก จากอืม
แต่ดินมันก็พัง
ดินอันตรายไปเรื่อย
อ๋อนี่ของเคยไก่เขา
มันทลายไปเรื่อยๆ ครับนั่นแหละก็คือ
อันนี้อันนี้คลอง ธนาคารน้ำ
คือธนาคารน้ำข้างล่างก็คือว่าชุดชุดนี้จะเป็นจะเรียกว่าบ่อแรกที่ที่เราเริ่มทำสวน
อ๋อบอกแรกเลย
ตรงเนี้ยครับ ก็คือขุดยกยกคูขึ้นมา
อืม
ครับยกคูขึ้นมาก็เราก็ซื้อซื้อพันไม้ซื้ออะไรเนี่ยแหละครับ
อืม
ซื้อ
ขุดใช้เงิน
กับ หมื่นสามเราลงทุนหมื่นสามครับ
เท่าไหร่หมื่นสามเนาะ
แล้วก็ยกคูขึ้นมา
แม่หมื่นสามนะแม่ อันนี้ทำให้หน่อยนะ
เนี่ย
อันนี้
อันนี้
อันนี้เขาจะปลูกอะไร
อันนี้ก็คือรื้อรื้อต้น ต้นยางเนาะรื้อต้นยางเสร็จเราก็มามาขุด
ตรงนี้ก็มีปลา
มันเป็น
บ่อได้
เลี้ยงปลา
ครับ
สวนยางเหรอ
อันนี้ก็เป็นปลา
แต่ตอแกนตอก่อนเป็นสวนยางตรงนี้ครับ
นินในดุก
เป็น ก็รวมนั่นแหละ
เออ
คือในน้ำมันก็มีปลาทุกทุกบ่อเลย
หอยหอยอยู่ได้ไหมได้ไหม
พื้นที่ของพื้นที่ของผมนะ
หอย
หอยก็อยู่ได้ครับ
ตรงไหนไม่มีปลา
อยู่
เพราะว่า
ก็แสดง
อันนี้อ้อยอะไรคะ
ผ่านไปแล้วหอยกินปลาหมดเอ้ยปลากินหอยหมดว่างั้น
ไม่ใช่อ้อยครับยางเตียน
มัน
อ๋อ
ถ้าเราเราใช้จำนวนเยอะ ถ้าจำนวนเยอะมันก็กิน มันก็เหมือนในใน
อ่าใช่คืออย่างนี้ครับ
เออถ้ามันมีมากพอ
ในคลองธรรมชาติ
ปี
มันก็
เราครับต้อง
ปีก่อนผมก็
อืม มีมากพอก็
คือคือ
ปลา
ใช่ครับ เราใช้
กินไปเหลือไป
ครับ ใช้งานนี้เอานะ เราใช้ลักษณะ ใช้จำนวน
มีไอเดียใหม่
อันนี้ของของเสียเขาเหรอ
คืออย่างนี้
เหรอ
คนละเจ้า
อ่าก็
ครับคนละเจ้า
เขาเลยอ่าน้องแอนให้น้องแอนให้ปลาหน่อยอ่า
เออ หน่อยมะ
อันนี้จะเป็นเป็นปลาปลานิลครับปลา
ไปเรื่อย
ปลานิล
นิลกับปลาหมอ
ผมอยากได้
อืม
ปลาหมอตัวใหญ่ๆนี่แหละ
ๆอ่า
อ๋อเดี๋ยวผมจะบอกอันนั้นให้ครับว่าซื้อที่ไหน
ปลานิลเหรอ
ครับ
อันนี้ไผ่พันธุ์อะไรคะ
อ่า
น้องเอ็นนี่เธอดันนามาใช่ไหม
ไปกิมซุง
บางคนเขาไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันได้
ใช่ครับ ด้านนาธรรมดาเนี่ยแหละ
ดันนามาแล้วมาเป็นปูนี้
อยู่
เราเราพอมันโตแล้วเราเลี้ยง
แกงหมวย
ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่ได้แบบนี้หรอก
ไม่ของเรามันขาเหลือง นี่
บางคนเขาว่าปลูกยังไงปีหนึ่งได้
อันนี้ขาแดงคากินนอครับ
อืม
อ๋อที่เขากินเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกน่ะ
อ๋อใช่
ใช่
ตั้งหาก
ตัวนี้แหละ
ที่เขาไปกินกับส้มตำ
ใช่ไหม คนละพัน
ครับ คนละพันกันครับ
ขาแดง
ตำพริกอะไรเนี่ยแหละเอานอนอนมา
นะ
มันเหมือนมันหมดอายุมันแล้วแหละสองปีก็ต้องย้ายใหม่
อ๋อ
ครับพวกเนี้ย
ต้องทำทำไว้แต่ปีนี้
นี่ไงกำลังกำลังจะไปกำลัง
ใช่ไหม
ปลูกริมนา
จะ
บางคนเขาไม่เชื่อ
นี่เดี๋ยวต้นมันนี่ใช่ไหม
ต้นใหญ่ไป
อันนี้ตะกูครับ ต้นตะกูตะกูยักษ์
โอ้น้องแอนไปติกน้องแอนโอ้โหเลขานุการกินี
มีมีไมตรีมีไม
โอ้โหเลขานุการกินีนะมวยโยนให้
เอาเลขา